สดมนครั้งที่76วันที่19เดือน3ปี68วันนี้วันที่19เดือน3ปี68เป็นวันที่ 76ที่ข้าพเจ้านางสาวสราพรขอถวายแสงสวระไสยายพระสูตรพระประดิษฐ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นทุทิยวิชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์วิชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายความจิงของข้าพเจ้าจงต้งมันมีสติและลึกได้มีสัมผัสจดจ่อในอัคระพญานชนะได้บรุตรอย่างตัวนึ่งด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสดชุมนุมเทวดาสมัตตาจักรวาลยศุตตาจักรันตุเทวตาสัทธธรรมมุนีลัญชันสาสุนันตุสังฆโมกขังสักเคกามจรูเปสิลเลคาเตจันติเขวิมานีที่เประเทจักามมตะรูคาห์เนเคหะวะทุมาหิเกเตผู้มาจันตุเทวาสิระวิราสมียัขันหะนัคาปิทันตาสันติเกยังมุนีวัจลังสัทโวเมสนันตุธรรมนัสวรัคโลอัยมัทันตาธรรมนัสวรัคโลอัยมัทันตาธรรมนัสวรัคโลอัยมัทันตา วันที่สองบทบูชาพระราตรายอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปุชยมะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุชยมะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุชยมาวันที่สามบทกับพระราตรา,ายอรหังสมมาสมุทโธภควาพุท,พพทธังภควันตังอภิวะเทมิสวัคคาโตภควตาธรรมโมสังมังนามาสามิสุปฏิปนันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ บทที่สบทบที่สบทสดอมสกาสิทิขาานมตสภพกตอรหัโตสมะสุุตสันมตสภพกตอรหัโตสมะสุุตสันมตสภพกตอรหัโตสมะสุุตสับที่หบทสดตาลสนะคบวนปัตถะพุทธังสารนังกชามิธรรมังสารนังกชามิสังขังสารนัชามิทุติยมปีพุทธังสานนังกชามิทุติยมปีธรรมังสารนักชามิทุติยมปีสังขังสารนัชามิตเติยมปีพุทธังสารนัขชามิตเติยมปีธรรมังสานนักชามิตเติยมปีสังขังสานนัามบท พุทโธเมสานังวังอิตินาสัตัวเวชนะสติมิหตุสัพพทาอาธิเมสัยังอนังธรรมโมเมสานังวังอิตินาสัตัวเวชนะสติมิหตุสัพพทาอาธิเมสัยังอนังของโคเมสานังวังอิตินาสัตัวเวชนะสติมิหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสุดมหาสมัยสุดเอวเมนสุตังเอกังสมัยังพะวะสักเกสุวิหารติกกบิวัตุสมิงมหาวเนมหาตตาภิกขุสังขีนะสัจจินประจัมปิสิหิภิกขุสัจจะภิ สภเาาสาาวะอระหันเตหิสหิตารุธาิเทวตายุพุยนาสันิตาโหติภควันตังสัสสัญญาพิสุสังฆะอะตะโคจตุนางสุสงางาสงหาได้กายนัง สมานะมหาสมานะมนุสสามมุสตมารกิธาปุุสิกาอาคูอคุมโนปุถุสิกาอาหาคูลหโยเทวายะตะโลสิโนปัลคามหาปัลคาอาคูเทวายะสสิโนทเสตเตทัสสะทากยะสะเพนนันตวิโนอิธิมันโตชติมันโตนะโตยะสิโนมวัมนาอภิกมุขุนาสมิตนิมนาสุกาการุมหาอนุนาอาคูเวสาสหะโตสัคคยหะปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาตธรรมตาลขาจาริมสกาจยะสิโนทันยะอาคาปุจโนโยทิสาวพิวสติทเสตเถทัสสะทากยะสะเพนนันตวิโนอิธิมโตชต ตีมันโตนะตัวยสิชนมมนาอภิกมคุสิติมเขมิตาจุดิมากระทกายสสิโนอภิตกามเสรช่ชวินมาจากอสวรรณามรตินโนอาคูอาถากูลันิเมตตาทเสทาสากยาสเนะตวิโนนี่ท่มันโตชุติมันโตนะตัยาสโนมธมนาอภิกรรมุิุนสมิติมนา สัสเตเทวานิกายสภะนาตโตนิโนนามนญยาอาคันจุงเยจเนสทิสาสหาวปุชามัคีลังโอคัตินมาสวังค่าเขโมตลังนาคังจันทังวะอสตานตังสุวามะรลปันโตจัตติตาอิทิมโตสหะสนังกุโรติโสจาโสปะคัสติติงเวลังสหะามะโลกนังมหาสาภิลติอุปปะมโนชุติมันโตพิสมากายุยัสสสิโสสัตเศธะอิสระอาคูบันเจกวาสิโนเตสัญจาวัชโตอาคาหาลิโตปวาริโตเตสเพอภิกินเตสุเทเทเวสพหะมเกมารเสนะอภิกัสมิ กันจักรสหะมันทียังเอธะทันท่าพระพันทะพระลาเกนะพันธะมุทุโวสัันตาปริวาติธาเมโมบุชิตาโคสินังทิติจัตถามหาเสนากสหะเสนาอาปิสิปมนทีนาตระมาหัจจะกสัลังกตะวันเพระวังยนธะปาวุสโกเมโคนันโตโสวิชุโกตราโสดภุตติฝังกุโทอสเนิยังวสีลัจสัมพังอภินญญาวะวะคิตมานะจักภูมาตโตอมันตยิทธาสาวเกตสัสนีลเตมาเสนาอภิกันตาเตวิชานัฐะกิโว แต่อาจารปะมักลุงสุตาสุธาสสนางวิหารติปกมุงเนรสังวิชยุยงสะเจสตังสักมาพยาติยาสสิโนโคนฐานติปสัตติสาวกาเชนสุตติบทที่8บทสดธรรมจากวรตนะสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยังพระวาพานาสิยังอีกละ วิหลัติอิสิปนันเนมิคัทเทเยตระโคภะควาปัญจวัคิเยพิภูอมะเตสิเทวเมวิคุเวปะปะทิเจนะอะเตวิตาภโยจะยังกาเมสุกามาสุขังุกานิโยโขหิโนคโมข้าพุชนิกโกอนัเนโยอนันทัสหิโตโยจะยังอัจาริกานิโยโข ภูโขอรินายโยอนัตาสันติโตเอตเตพิคเวภุโกอันเตอนุปกัมมมชิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมบุตธาจากสุกรณียะนคกรณีอุสมัยะอภิญญาะสัมูรไธยะนิพานยะสังวตติกัตมาจะสาพิคเวมชิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมบุตธาจากสุกรณียะนคกรณีอุสมัยะอภิญญาะสัมูรไธยะนิพานยะสังวตติ อายะเมวะไอโยอังคังฮิโกมะโคเอเยทิตังสมาติสิตสมะโกะสมาวจ่าสมาคมันโตสมาอจิวสมาวิญโมสมาสติตสมะสมณิอายะฆะโคสาทิสุยมัชิมาปิติปทาปัญหาคเดนะอภิสัุทธาจักุตรณีนากรณีอุสมะยะภิญญาสะพรมญาณิมเนิยสังวัตติอีทางโคปนาพิกเวทุกขังเลียนพระจังชาติปิทุขาชลาปิทุขาอนันตนำปิทุขังโสกปฏิรเทวาสุ ทุกขาโสมนัสสัสุเอสาสุขาอภิยีสัมปโยโทุโภเยหิวิโยโขทุโภยหจิังงนราตามปิทุกขังสังคีเตนะปัญจุปทานะขันธาทุกขาอีทังโขปนะพิคเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจะยังตัญหาปโนวิภานิทันะทัตาตระตราพิทินีเสยทิทางกรรมตัณหาเพาะวัตัณหาวิภรตัญหาอีทังโขปนะพิคเวทุกขันนิโรธวริยสัจจะโยตัสายวัตัญหายาอเชสาวินิโรโคจัโคปรสสักนิโคมุติอนนาโยอ วะอิโค่ะให้โกมโโกเสยที่ทางสมารติสมารโกสมารวาจาสมารมโตสมาอิโวสมาวยโมสมาสติสมารธรีทางทุกขังอริยสัจติเมพิคุยบุเพอันสุตจิธรมสุดจักุงอุทัางอุทาพทีปัญญาอุทัพที่วิชาอุรัโลโกอุททีตั้งขมาททางทุกขังอริยสัจจังปณิยตาติเมพิคุยบุเพอันสุตธมสุจักผุอุทที่ญางอุทาี่เป็นยาอุที่วิชาอุทัท นางโขเป็นทังท <si suppression> ุกขังอริยสัจจังปัญญาตันติเมวิคเวบุเพอนุสุตเจสุธรรมเมสุจักขุอุทัพปิยะนางอุทัพธิปัญญาอุทัพธิวิชาอุทัพธิอโลโก้อุทัพปิทางทุกขสมุทยโยอะรกสัจจัตันติเมวิคเววุเพอนุสุตเสุธรรมเสุจักขุ่อุทัพธิยานางอุทัพธิปัญญาอุทัพธิวิชาอุทัพธิอโลโกทัพธิังโขเป็นทังทุกขสมุทโย thank you

อุทัพท oh ิปัญญาอุทัพทิวิชาอุทัพทิโลโก้อุทัพที่ในทางทุกขันนิโรธาขปนีปฏิทาเรี้ยสัตยมิตเมพิคุเยบุเพนสุตเตศฐาเมสุตตะกุอุทัพทียานังอุทัพทีปัญญาอุทัพทิวิชาอุทัพทิโลโก้อุทัพทีตังโขในิทางทุกขันนิโรธาขปนีปฏิทาเรี้ยสังยมภาวตตเต าเวตัพันติเมพิกูเวภูเพอันสุตเตสุธรรมเมสุตจักขุงอุทัพที่แอนังอุทัพที่ปัญญาอุทัพที่วิชาอุทัพที่โลโกอุทัพที่ตั้งโขปนิถังทุกคนนิโรธาเอาปนีปิติชาเลสันติภระวิสันติเมพิกูเวภูเพอันสุตเตสุธรรมเมสุตจักขุงอุทัพที่แอนังอุทัพที่ปัญญาอุทัพที่วิชาอุทัพที่โลโกอุทัพที่ ยาติวากิจวะเจเมพิคเวอิเมสุตุสุอริยสัจเจสุเอติวัตตะการวศักดลังแถทาภุตังยเงันนัทสนาวิสุทังอโหสิติเนวตาวะหังพิคเวสเทวเกโรเกสัมาาเกสัพหมเกสัสสะพัมมานิยะปัญยะเทวมุสัยยะอนุตตลังสัมมาพุทิงอภิสัมพุทโศปัจเจสิงยาโตจะโหเมพิคเวอเมสุตตุสุอริยสัจเจสุเอติวัตตะการวศักดลังแถทาภุตังเงินนัทสนงวิสุทังอโหสิอัตตาวหังพิคเว สเทวเกโรเกสมา <eras posters> รเกสสสะพัมมเกสสสะพัมพัมพ <proof> นิยาปัญญาเทวมุสยอนุตลังสัมมาโพธิอัคติสังพสูปัจจสีญานจัปปะณะมีทัศนังอุทฐปฏิอกุปปาวิมุติอายติมาชาตินาถานิวัุปนภวติอิติโมโวจภควะตัปมนนาปัจจวคียาภิกขุอภควันโตภัสิตังอภินันทุอิสมิตจัปปะณะเมสาการนาสนิพญญะมานีอายสัมโต โกธันยาสวีรชังวิรมาตังธรรมนจะกุ่ทับอธิยังกิจจีสยุทธงทรรมังสัพพันตังนิโรธมันติปวัติเตจะภควาทรรมนจะเกผูมาเทวาสัทธรรมะสัตว์เวสุนเอตัมภควาพานาสียังอิสิปันเนมิฆะทายานจะตังทรรมนจะกรรมปวัติยังอปวัติยังสมานีนวะพามเลนวะเทวานามาเลนวะพามุนาวะกิจนาวะกิจุณติภูมินังเทวนังสัตังสุตวะจะตุมหาราชิกาเทวาสัทธรรมะสัตวสุจะตุมหาราชิกานงเทวานังสัตังสุตวะตาวัติงสาเทวาสัทธมุนสสสังงตตวิาา เทวนางสัทธังสุตวายามาเทวาสถานมุสาวสงยามนังเทวนางสัทธังสุตวาสุสิตาเทวาสถานมุสาวสงสุสิตานางเทวนางสัทธังสุตวานิมรติเทวาสถานมุสาวสงนิมรตินางเทวนางสัทธังสุตวาปะระนิมสวิตรีเทวาสถานมุสาวสงปะระนิมสวิตรีนางเทวนาเทวาสัทธังสุตว์พมายิกาเทวาสถานมุสาวสงยตัมภควันตาพนาสิยังอิสิปนันเนมิขเทเยอันตรังธรรมจักกังปะวเตียงอปะวเตียพมณเนนะวะพมณเนนะวะเทวินะ ว่าเมเลนะวะาพมุนาวะกิตินาวะกัสมิติอิติหะเตนะขเชนะเตหะมุหุเตมะยาวะพมโลกาอาสัตโอะอาคับกุขันจิอยยันทจาสหาสิโลกคธาสัมกปิสัมสัมกปิตะปะเวทิปปามโนจโรอาโลโอภาโสโรเกปะหุระโหสิอติกกเมวะเทวาวัง เทวานุภาวังอัสโคภควาอุทานังอุทานิสีอัญวาสิตาโพโกทันโยอัญวาสิตโพโกทันโยติติหังอายะสมะโตโกทันยะสะอัญญาโกทันโตเตวะมมังอะโหสิติบทที่เก้าบทพุทธันสติอิสีปุสโสภะอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสมปันโนสุปโตโลกวิทุนอนุตโตสุรสารมสัตภิสัทธาเทวุสานังพุทโธภวติบทที่สิบธรรมะนุสติ สวัสดีโตพระควตาธรมโมสันติโกอัการิโกเอหิปัสติโกโอเปนิโกปจิตังเวทสุกุวิญูหิตเต๊กฤษิสิบเอ็ดต่งขันสติสุปฏิปันโนพระควตโตสวัสดิสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควตโตสวัสดิสังโฆเยียปฏิปันโนพระควตโตสวัสดิสังโฆสามิติปฏิปันโนพระควตโตสวัสดิสังโฆญาทิทางตตาดิปุริสัยวิภานิหะสัพปุริสักุคะเอสัพพระคัตโตสวัสดิสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทากิเนโยอัญชลีกานันิโยอนุตลังปุญญาเขตังโลกสติ วันที่สิบสองสกัตวาสกัตวาพุทธรัตนังอสธังมอุตมังวลังหิตังเทวมุสสังทัตเตชินาสตินาสันตุปัวหสเพทุขาวุปัสสเิตุเตสกัตตวะมารัตนังอสธังอุตมังวลังปลิลาหุตสมมนังสมัเตชนาสตินาสันตุปัวะสพเพวิอุปัสสเมตุเตสกตวาสังฆรตนัอสธังมอุตมังวลังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตชินาสตินาสันตุปัวหะสะเพโรขาวุปัสสเมตุเตวันที่สิบสามคราชินาปชฌานาสทาคุ สังกะระโยพุทธะอัฏฐาวิลาสตินายกามวะเพวุปิตาไมหังมัทตะเกเตมุสลาสิเสวะทิโตไมหังพุทโธธรมโมทวิโรเจเนสังโฆปิทโตไมหังพุทธะอุเลสะพักุณากโรท้าไหเยอมนุรุตโธสัลิปุตโตจะทัตทิเนโกทันโยปิทาคสิมิงมุคลานโนจะทามะเกเสเคคีเนอสเนไมหังอสุอันทาราหุตากัสะโปจะนำมหานโมอุปสงสัมมโรตะเก สเกโตปิตาคาสมิงสุริโยวังน์ักรโลนีสีโนซิงสัมปนน์โนสุิโตผุนิงบุญโขปุมะรัสกาโปเทโลปันเฮสิยีลาอัทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปาริทิราสิกุนากรโลปุณโนอาคุณุโมโลจะปปุปปลีนันทสิวบรีเทลลาปัญจอิเมชตาน้าทาเตตุริกามมะเสสาสิติมหาเิลาสิตา วิชิตาชินาวสกาเสสาสติมหาเทลัสตวันโตชนุาสาชลันตาสิรัเชินาอังคามเคสุสันนิตาพระรตนังพลตัตอสิทักกินเมตาสุจัังฆาฉันทังปชโตอสิวเมอังคุลมาลังครันโนปลโมโติตตจตอาตาติยะสุจักังอากาเสฉนังอสิเสสาปชาสันนิตาพินานาสังยุตตาปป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  ing ปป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 ปาปปปราหิปปปปปป ภาษาสหวเนียงันตุชนันตะจินเตนะเจสสัสก็โตเมสกิจเจนะสถาสามปัญชเดที่นัปัญชลมหิตกวิหะลันติมหิตะเลสถาปันตุบังสักเพเตมหาชรุษภาอิเจวะมันโตสุขุโทและสุโขที่นันนุภาเวนะชินุปัทโธธรรมานุภาเวนะ้นที่ตังสังโฆสังขานุภาเวนะ้นสันตลายโยสธามาเพื่อปัญชตุจารานิตรันชาติติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาลพาหุงสหามิตรสาวุทันตังคีมีขลังอุทากินนโรมเสิมาลังธนาทิพมาทิตโตมุนิโทตันเตยสาวุทุเตเชมคัลานิมาติเลกาผู้ชีมาสัพพะลันติงโคลัมปนาลวะมัคทะเอขังหันติสุทันตะวิทินาทิโตมุนิโทตันเตยสาวุทุเตเชมคัลานินาลาคิลิขชาวลังอติมาผูตังภาวะกิจะมาเสนิวะสุรันธุนันตังเมตตามพุเเสหิ่ทินาทิโตมุนิโทตันเตยสาวุทุเตเชมคัลานิอุคิตาขัตดข้าททุัันนตงามา พลังพลิมาลววนตายินสีมพิตังข์วาตโนชิตวาวมุนินโตเตสหามนตุเตชัมคาธานิกตวันนะกันทะมุนังอิดวะควาพิทยาวิจัยยะทุกขาวาเจนังกายามเชยันเตนะโสมิธินาชิตาวมุนิโตตันเตนสหามนตุเตชัมคาธานิสจัจจวิหยายะมติสจัจวาทัคเกตุงวาต,ติบลมนังอติยหุตัง ชลาปัญชิโตตัวมุนินโทตเตสาวคนตเตชมคคาลานีนันโทปนันทะผู้ชังผู้วิพผู้ทิมมหิตทิงบุนเตนะเทระผู้ชักเคนะปามมีนโตอินสูปเห็วิทนัยตัวมุนินโทสาคนโตเตชมคคารานีทุกขะีตที่ผู้ชักเคนะผูสะสะานตังพามังวิสุทธทิมีธาพิกานังยานาคาเทนะวิทนัยตัวมุนินโทตัเตสาวคนโตเตชคาลานีเอตาปิติผู้ช่ามังคาราอาถาโยวาจัโนทินาทิเนศระเตมตันทิิตวนาเวเฮกานีวัจุ วัฒนิโมขังสุขขังอธิคมนะโนสันโนมหากรุณากรยโกนณโหวิตายะสะปันนิปันนังุญตะเลวะปารมีสภาวันโปกระดุมตมะเอเตนะสะตวิชนะโหตุเตชมังคะลังชยันโตภริยามูลเลสกัยยนังหินันหินุเอวังตะวิหิโยโหหิชยันสุมังคะเลอปะวัชิลังเกสิเสปะรปูคะเลอภิเสกเกผู้ทาปัญนังอคัปโตภมุคติสนักันตังสุมังคะลังรุหะปโต ภูพะปตะพะตังสุหุหิตังสุนักขนโนสุโมหโตจะสุยิงังพมรจัยที่สุดปะทักขินังกายะกมังวาจะกัมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมังปะทะปะทัดที่นี้เตปะทักขินังปะทักขินางนิปตะวานะละพันเตปะทักขินีขันตุสัพพมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะทุพานุภาเวนะสัตตาสติพุทโธเตปขันตุสัพพมังขลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพะธังมานุภาเวนะสัตตาสติพุทโธเตปขันตุสัพพมังขลังละขันตุสัพพเทว วันที่สิบห้าปฏินักขัตายาเทวตาสันติวิหารสิณีผู้เปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานในนัทธวนตุปุชิตาโสทิงกโรเทถาวิหารมัณฑเลเทราจมัชชาจวนนา迦จพิโกสารมิกาธนปติอุปสกาธามาจเทสานิขามาจอิสลาสนาภูตาสุกิตาพวันตุเตเชราภูชเยปิอัตสัพพวะสังเสชิตาปโหปาปายติกานิยานิการธรรมะวรังสปจิตเตสเพทุกขะสะกโลนตุสังขเยางธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมนัทธาลาจะปขุคละสังโฆโหตุสมัคโวจัตไธยะจะหิตายะจะ อเมร์ละคันตุสัทธมังโมสะเภปิธรรมจาริโนวูทิงสปานุเมยามะธรรมเอยละปวิทิเตปะสันนาโหตุสะเภปิปานิโนพุทธาศาสนาธรรมราชะลังปวิชันโตกาลเทวปวสตุพุทธิภาวะสัตนังะพมิทังเนตุเมธนิงมาตาติปิตาลาชังนิจังละคันติปุตตังเอวังธรรมเณรจาราชโนปะชังละคันตุสัพพทา บทท bon ah. ี ä, ja. ่16เทวตาอุชินยคาถาทุกขปาตาเจนิทุกขาเพียปาตาเจนิเพียโสกปาตาเจนิโสภาโหตุสัพเพปันเนโนเอตาปาตาจะอัมหิหิสัมพันตังปุญญาสัมพันธังเทเทวานุโมทันตุสัมภะสัมภะสัมภติสุทิยาทานังทัทันตุสัตยาสีลังละขันตุสัพพะทาพนาพิละตาโหตุขันตุเทวตาคาตาบทที่สิบเจ็ดสุโมงคนคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพทุทธานุภาเวนะสเสธ สถีหตุนิันตลังหตุสะพังสุมังขังละขันตุสะพเทวตาสัทธัฒมานุภาเวนะสถีหตุนิันตลังหตุสะพังสุมังขังละขันตุสะพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนะสถีหตุนิันตลังตะเพพุทธาพรปตาปัญจกจรังพลังอรหันตานันตเจชนะขันธิสุสโสตะเพพุทธาพรปตาปัญจกจรังพลังอรหันตานั เจเจชนะละขันธ์พิณสสตเพรุธารพตาปัญจกจนังพลังอรหันตานัดเจชนะลขันพิณิสสตเพุธาภรพตาปัญจกจะนังพลังอรหันตานันตะเจเชนะละขันพิสโสตเพุธารพตาปัญจกจนังพลังอรหันตานันตะเจเชนะลขันพิสปสตเพุธารพตาปัญจกจนังพลังอรหันตานันตเจชนะลขันพิสปสตะเพุธาภรพตาปัญจกจนังพลังอรหันตานันตะเจเจชนะละขันธ์พิณาสปัง อหรหันต,ต,นนตา,า,ตานันตะเตเชนะระขันธ์เพรสะปโสพเะพุทธาพรณ์ประทาปัญจคตินังพลังอหรหันตานันตะเตเชนะระขันธ์เพรสะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระนรตาด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอเพื่อนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าทั้งเรือนทั้งล่างโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุทนาในการสาธยายบทสวดมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุทนาและบดอำนวยความแก้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุประกายยอดสิทีและน้อยสิทธิเรียนไหวครูหกแปต่อจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอน บุญกุศลของข้าพเจ้าอันทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นผู้รักษาบูชาทำบับูชาสังฆบูชาขอผลนี้เจ้าทรงผลมิให้ผู้มีเจตสภาวะลุ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจดจดร่สชัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคละมันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทัศนสังสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาเจริญด้วยจัตุพิชั่อคยทุกนั